คุณผู้ชมครับมันมีเรื่องหนึ่งเมื่อคืนนี้ตกอกตกใจมากมีเด็ก8ขวบเดินอยู่กลางถนนจนทุกคนก็งงบอกเฮ้ยน้องเดินออกไปได้ยังไงเนี่ยนะฮะดูภาพตอนพี่กู้ภัยเข้าไปเจอน้องคนนี้ก่อนคุณผู้ชมครับพี่กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินไปเจอเด็กคนหนึ่งเดินอยู่บนถนนสายบุรีรัมย์นางรองดูภาพตอนไปเจอน้องตอนกลางคืนเนี่ยฮะน้องคนนี้คือน้องน้ำปรากฏว่าตอนไปเจอเนี่ยเขาก็ถามบอกหนูหนูออกมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นไหนเปิดภาพตอนเอาตัวน้องมาสักนิดหนึ่งฮะ ปรากฏน้องบอกว่าหนูจะไปดูช้าง กู้ภัยก็งงบอกหนูหนูไปดูช้างได้ยังไงนี่ตี 2อยู่น้องบอกว่าโรงเรียนจะพาหนูไปทัศนศึกษาโดยบอกด้วยว่าวันนี้ตอนเช้าหนูจะได้ดูช้างชีวิตหนูไม่เคยเห็นช้างหนูสะดุ้งตื่นเอ้ายังไม่เช้าอีกเหรอพี่หนูนึกว่าเช้าหนูก็เลยรีบแพ็คกระเป๋าเดินไปโรงเรียนคุณผู้ชมรู้ไหมอันนี้น่ากลัวมากโรงเรียนอยู่ห่างบ้านน้อง3กิโลนะฮะน้องเดินมาบนถนนเนี่ยคือ2กิโลแล้วและนี่ฮะอยากจะไปดูช้างขอฟังเสียงเมื่อคืนก่อนนะตอนที่เขาถามน้องน้ำหนูไปไหนตอนตี 2ลองฟังเสียงน้องน้ำเมื่อคืนก่อน
เรียนจะพาไปเที่ยวเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ไปเที่ยวที่ไหนนะ
ไป สวนสัตว์จะไปดูช้าง
ไปสวนสัตว์ที่ไหนนะที่โคราชเหรอ หนูเคยไปเที่ยวหนูเคยไปเที่ยวสวนสัตว์ไหม ครั้งแรกเลย ตื่นเต้นไหมลูก
ชมครับเด็กก็คือเด็กอะความน่ารักแต่หนูเอ้ยคือหนูออกมาเดินตี
อยากไปดูอะไร
2เนี่ยคือกู้ภัยเขาก็ถามบอกว่าน้องแล้วน้องออกมาทำไมตี 2เนี่ยนะฮะปรากฏว่าน้องบอกว่าน้องสะดุ้งน้องคิดว่าตอนเช้าล่าสุดเราไปเจอน้องแล้วนะฮะเช้าวันนี้น้องน้ำเนี่ยพบว่าอยู่บนรถทัวร์เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมฮะแล้วครูสานฝันน้องพาไปดูช้างนี่ไหนดูน้องน้ำสักนิดหนึ่งเราไปเจอแม่ของน้องน้ำเราก็ถามบอกแม่แล้วเมื่อคืนทำไมลูกออกมาเดินยังไงเนี่ยทำไมไม่มีใครรู้ปรากฏว่าคุณแม่เองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาเล่าให้เราฟัง แม่บอกว่าจริงๆมันจะมีภาพคุณแม่ที่วันนี้เขาชี้ห้องนอนให้ดูด้วยเปิดคู่กันมาหน่อยนะฮะเพราะว่าแม่เขาจะพาไปดูว่าลูกเขาเนี่ยออกจากห้องนอนยังไงแล้วทำไมออกเนี่ย ถามสิ
อืม
ทำไมเหมือนกับว่าแม่เองเนี่ย ไม่ทันสังเกต
อืม
นี่คือน้องน้ำเมื่อคืนนี้น้องเดินออกจากห้องยังไง
คือเขาบอกว่าลักษณะก็คือน้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วตื่นเสร็จก็เตรียมข้าวเตรียมของเนี่ยฮะก็คือนอนอยู่ตรงเนี้ยจะบอกว่าแม่ไม่รู้ว่าลูกออกไปจนกระทั่งกู้ภัยกลับมาส่งถึงบ้านนะฮะ ตอนนั้นแม่ก็นึกว่าลูกนอนอยู่จนกระทั่งกู้ภัยมาเรียกพอเรียกเสร็จเนี่ยแม่เองถึงเพิ่งรู้ว่าอ๋อลูกเดินออกจากบ้านไปหรอก็รู้ตอนนั้นเลยตอนกู้ภัยเอามาส่งที่บ้านนะฮะ
คุณผู้ชมเชื่อมาน้องเองเนี่ยคุณพ่อเสียไปเมื่อ4 ปีที่แล้วเพราะว่าคุณพ่อประสบอุบัติเหตุถูกไหมวันนี้น้องน้ำสมใจแล้วครับได้ไปดูช้างตัวเป็นๆเนี่ยนะฮะมีเสียงใช่ไหมวันนี้ที่คุณแม่เนี่ยเขาได้มีการพูดคุยเรื่องนี้ว่าน้องออกบ้านไปแม่น่าจะเผลอหลับ
ใช่ ครับ
มีเสียงคุณแม่กนกพรลองฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยครับ
ตอนที่ผมมาเจอที่คุณแม่นั่งอยู่ใต้ถุนบ้านนี่คือเพิ่งเลิกงานกลับมา
ใช่
ก็คิดว่า น้องนอนอยู่บนห้อง
ทุกที่จะนอนอยู่บ้านตาค่ะ
อ๋อมันจะนอนอยู่นู่น
ใช่ค่ะจะนอนอยู่กับตา
อ๋อก็เลยแบบ สบายใจเลยยังไงน้องก็อยู่กับตาอะไรประมาณเนี้ยแล้วตอนที่
ใช่ค่ะก็เลยขึ้นไปดูก่อนข้างบน
ครับแล้วตอนที่ผมมาบอกว่าลูกสาวหายเนี่ยตกใจไหม
ตกใจสั่นทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
เพราะ แล้วพอขึ้นไปไม่เจอบนห้อง
ก็สั่นเหมือนกันค่ะต้องรีบวิ่งไปดูบ้านตา
ตกใจไหม แล้วมันคิดไหมในใจไหมว่ากู้ภัยมาเนี่ยเกิดเหตุร้ายไหมหรือว่ากู้ภัยเป็นไรไหมเนี่ย
คิดคิด คิด คิดเหมือนกันเหมือนเหตุการณ์เหมือนของพ่อเขา
อ๋อเหมือนของพ่อเขาพ่อเขาเสีย
คุณผู้ชมครับนี่ต้องขอบคุณกู้ภัยนะฮะบังเอิญพี่เขาไปเจอน้องเดินอยู่ริมถนนตอนตี 2นี่แล้วน้องไม่หลับด้วยนะฮะตั้งแต่เดินตี 2ใช่ไหมวันนี้ได้ไปดูช้างสมใจแล้ว